ตอนนี้ก็เดินทางมาเรื่อยๆเรียบเรียงมาน้ำมันก็ใกล้จะหมด โอ้โหพี่อัดครับ ไม่ทราบว่าตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วครับ
เข้า
พูดดังๆนะครับไม่ค่อยได้ยินเลย
โมงครึ่ง
เท่าไหร่นะครับ
10 โมงครึ่ง
เท่าไหร่นะครับ ฮะ
10 โมงครึ่ง
10 โมงครึ่ง พอพี่คนเดียวเลยนะรู้ไหมเนี่ย ผมบอกแล้วว่าปลุกผมไม่ใช่บอกว่าพี่ให้พี่ตื่น ทีหลังอะถ้าพี่ปลุกผมไม่ตื่นอะพี่กระโดดต่อยหน้าผมเลยผมจะได้สนุกมาสนุกเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรเฮ้ยต่อยทำไมอะอะไรแบบเนี้ยแบบตกใจอะเข้าใจไหมจะได้อะดรีนาลีนพุ่งพล่านแบบโอ้ตกใจแล้วนอนไม่หลับแล้วโอ้อยู่ๆโดนเด็กต่อย <laughs> เออ
นะพ่อ
แน่ถอดปาก
ใช่ เดี๋ยวลูกค่อยทำให้ทอดทิ้งไว้ลูกแหละร้อนไหนลงมาเดี๋ยวลูกค่อยเอาไปใส่
สวัสดี morning ยามเช้าของอีกวันหนึ่งด้วยนะครับ พี่ไอครับตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วครับ
7:19
7:19ครับทุกคนก็เมื่อวานนี้หลังจากที่ล้างรถเสร็จแล้วนะครับ ก็มาจอด เติมท้องอะไรอิ่มหมด คือแบบอิ่มแป้กันเลยนะครับผม ที่ปั๊ม กินก๋วยเตี๋ยวบ้างอะไรบ้างโอ้โหบอกได้เลยว่าเต็มท้องครับ ทีนี้ก็ ขับมาได้สักพักครับ ว้าวุ่นเลยง่วง ง่วงเสร็จก่อนถึงถ้ำพนารานะครับเอสโซผมมาถึงเมื่อคืนพี่มาถึงประมาณกี่โมงอ่ะ
ประมาณ
3 ทุ่มป่ะ3 ทุ่มนะทุกคนก็กะว่าจะจอดพักสายตาสักประมาณ2 ชั่วโมง3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มนะครับ ให้น้องอันน่ะเรียกเพราะว่าเดี๋ยวน้องมันก็น่าจะง่วงอ่ะให้เรียกผม มาตั้งนาฬิกาปลุกอย่างดีเลย สรุปอัดเรียกผม2 ทีใช่ป่ะแต่ตอนที่ปลุกพี่ทำไงบอกว่าอะไร
พี่อ้อตื่น
พี่อ้อตื่นกี่ครั้ง
สาม
สามครั้ง อันนั้นเขาไม่เรียกว่าปลุกนะน้องรู้ไหม อันนั้นเขาเรียกเขาบอกเฉยๆทีหลังปลุกพี่อะเขย่าเลย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยครับเมื่อวานพ่อก็บ่นอยู่ไปจอดล้างรถ เอาอีกแล้วนะ แล้วกลับบ้านไม่ถึงนู่นนี่นั่นเพราะว่าตอนขาลงมา น้องใบหม่อนนะครับเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลใช่ไหมแล้วก็คืนนั้นนะผมก็ดูน้องได้มาหลับ4 ทุ่ม5 ทุ่มให้ผมมาหลับ4 ทุ่มมาถึง5 ทุ่มเที่ยงคืนพ่อมาถึงใช่ไหมได้นอน2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ซัดยาวลงมาเลยครับผมแล้วก็ได้มานอนครึ่งชั่วโมงที่ กรมทางหลวงชัยยานะครับ ตรงนั้นแหละ แล้วผมก็ยาวเลยทีจนลงของเสร็จนะครับ แล้วทีนี้ขากลับทีนี้มันก็เป็นเรื่องปกติไงที่เราจะเมื่อยล้าบ้างง่วงบ้างอะไรบ้างนะครับ นี่ก็ว้าวุ่นเลยตอนแรกก็ว่าจะพักสายตาแค่2 ชั่วโมงครับ น้องอัดผมตื่นมาปุ๊บดูนาฬิกาเอ้าเฮ้ย6 โมงแล้วไอ้อัดนอนฟุบอยู่ ว้าวุ่นโดนบ่นแน่นอนครับเป็นตามระเบียบก็พ่อบอกว่าขับรถนะครับพ่อทั้งพ่อคิดทั้งพ่อ พ่อตาเขาก็บอกถ้าขับรถแล้วง่วงนะครับไม่ไหวอย่าฝืนครับจอดเลยไม่พักสายตาก็หลับจริงแหละตอนแรกผมก็ว่าพักสายตา ก็คนมันหลับอะเนาะ ก็บอกเบาๆมันไม่ตื่นหรอกแต่ก็เป็นความผิดผมนั่นแหละ ก็ตื่นยันเช้าเลยครับทีนี้เต็มที่เลย เป็นไงล่ะ โดนบ่นอีกแน่นอนครับผมเผื่อได้งานกลับอีกตอนนี้ผมอยู่แค่เวียงสะเองนะครับผมอยู่แค่เวียงสะนะตอนนี้ เวียงสะกี่โมงนะนี่7 โมงเหรอ7:30ครับอยู่เวียงสะ เราน่าจะไปถึงบ้านกับบ่ายแล้วมั้งอาจ ว่าจะวิ่งไม่จอดนะครับเพื่อที่จะไม่อยากโดนบ่น แต่ก็ผมก็ อย่างว่าแหละพ่อไม่ได้บอกเลยนะครับได้งานกลับผมก็เลยแบบ แต่ผิดพลาดแค่ที่ว่าจะจอดแค่2 ชั่วโมงครับแล้วก็ไปให้ถึงบ้านประมาณช่วงเช้าตี 5 6 โมงวันเนี้ยแต่ทีนี้ มันเป็นอะไรที่แบบ <laughs> ตื่นเช้าเลยครับผมอ๋อไม่เป็นไรครับผมผมก็ว่าจะวิ่งไม่หยุดเลยนะครับวิ่งไปแบบนี้ตลอดทางจะแบบจอดน้อยที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้ถึงบ้านไวๆนะครับผมเพราะเมื่อคืนผมกะว่าจะออกวิ่งเที่ยงคืนใช่ไหมเที่ยงคืน ประมาณ3 ชั่วโมงถึงชุมพรไหมแล้วก็อีก3 ชั่วโมงมาถึงบ้านนะประมาณนั้น จากชุมพรไปทับสะแกอีกทีนึง แบบวิ่งไม่จอดนะถ้าวิ่งจอดผมว่าเลย นี่ครับผมโอเคครับขออนุญาตจวดก่อนเมื่อกี้ก็ส่วนน้องๆพี่ๆนะครับโอ้มีแต่คนจำรถผมได้ ขอบคุณสำหรับเสียงทักทายด้วยนะครับผม ขอบคุณเจ้าถิ่นหาดใหญ่นะครับ ฝากเนื้อฝากตัวได้เด็กใต้เหมือนกันนานๆลงมาทีครับ ว้าวุ่นเลยล้างรถเราก็ล้างไม่นานเท่าไหร่นะใช่ป่ะ มานานตอนอาบน้ำเราจะออกแล้วก็มานานตอนจอดกินนู่นนี่นั่นแหละที่ง่วงก็คือจอดกินเลย อย่างว่าคนเรามันต้องกินไงไม่กินก็ หิวอีก เหนื่อยใจนิดหน่อยครับกับเวลาของตัวเองเดี๋ยวทีหลังต้องเอาใหม่ละต้องเอาใหม่ นานๆลงมาทีทุกวันนี้ผมยังกะเวลาวิ่งอะไรไม่ค่อยได้เลยทุกคนแต่ถ้าว่าเป็นแบบนี้อยู่กับรถประจำอ่ะผมกะเวลาวิ่งถูกอยู่ บ้านบ้างอะไรบ้างกลับไม่ค่อยถูก น้ำมันเมื่อวานลงมาครับเหลือครึ่งถัง นี่วิ่งออกมา ไม่มันเหลือครึ่งถังดีเท่าไหร่ไม่รู้ลืมแล้ว โอเคครับผม ขอเวลาชวดกันยาวๆครับผม แบบไม่พักจัดไป วัยรุ่น
You turn your back on tomorrow, 'cause you forgot yesterday.
ว่าเนี่ย ไอ้อัดมึงนะมึ งหลุน ให้ถูกไม่บอก
I gave you my love to borrow, but you just gave it away.
มันจะปวด
You can't expect me to be fine, I don't expect you to care.
โอ้หล่อมาแต่ ไกลเลยครับผม โคตรหล่ออ่ะ
I know I said it before, but all of my bridges burned down.
วิก เตอร์ ครับ
I My nights, you turned out the lights. Now I'm paralyzed,
ระหว่างทางกลับ
stuck in
ขากลับครับผมถ่ายรถรอให้ทุกคนได้ดูหน่อย
but even the sunset's
คุณปู่ครับคุณปู่
paradise.
ปู่ยังมีลมหายใจครับคุณปู่ดู เรื่องอะผมใส่เกียร์ห้าดูเขากด โอ้ ไม่ธรรมดาครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงโบว่ามีนะ <laughs>
โอ้โหแต่โคตรดัง เดินทางปลอดภัยครับผมอย่างสวยครับวิกเตอร์วิกเตอร์ พี่หายหล่อๆไปเลย
ตอนนี้ก็เดินทางมาเรื่อยๆเรียบเรียงมาน้ำมันก็ใกล้จะหมด โอ้โหพี่อัดครับ ไม่ทราบว่าตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วครับ พูดดังๆนะครับไม่ค่อยได้ยินเลย
โมงครึ่ง
เท่าไหร่นะครับ
10:30
เท่าไหร่นะครับ ฮะ
10:30
10:30พอพี่คนเดียวเลยนะรู้ไหมเนี่ย ผมบอกแล้วว่าปลุกผมไม่ใช่บอกว่าพี่ให้พี่ตื่น ทีหลังอ่ะถ้าพี่ปลุกผมไม่ตื่นอ่ะพี่กระโดดต่อยหน้าผมเลยผมจะได้สนุกมาสนุกเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรอ่ะต่อยทำไมอ่ะอะไรแบบเนี้ยแบบตกใจอ่ะเข้าใจไหมจะได้อะดรีนาลีนพุ่งพล่านแบบโอ้ตกใจแล้วนอนไม่หลับแล้วโอ้อยู่ๆโดนเด็กต่อย <laughs> เออ ยังอยู่หลังสวนอยู่เลยครับผม จะเข้าเขตหลังสวนมันจะเลยละเมมาครับ โอ้โหหัวจะปวดเลย ก็เมื่อกี้โทรคุยกับพ่อคิด บอกไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับว่า
ได้ไปลงท่าเรือระนองครับผมกระเบื้อง ผมก็แซวพ่อไปว่าขอให้ได้ไปแพแรกท่าเรือแรกที่ผมไปเด้อ มานิดมานิด แต่สุดท้ายพ่อก็ได้ไปจริงเมื่อเช้าโทรคุยครับผมตอนนี้พ่อน่าจะเกือบถึงชุมพรแล้วแหละหรือไม่ก็อยู่ในบริษัทนะครับแต่ผมเที่ยวนี้ไม่ได้เข้าไป ก็ พ่อบอกให้แชร์โลเข้าไปด้วยแหมเสียดายจังเลยตอนที่เรือปุ๋ยกับ เข้าที่ผมวิ่งปุ๋ยน่าจะแบบพ่อคิดไปด้วยนะไปดันเธอกันละนองอะไรประมาณเนี้ยไปปั่นโค้งกันนะตีคู่ไปน่าจะสนุกครับผมแต่ได้คนละเที่ยวกันสิ เมื่อกี้ก็เจอรถหล่อครับเจอ รถ ที่ผมก็ไปถ่ายใน meeting ด้วยนะครับเป็นรถของพี่บิวนะครับอยู่ดีรถน้ำมันแต่เสียดายถ่ายไว้ไม่ทันครับผมพี่เขามาปุ๊บผมยิกไฟเขายิกไฟเสร็จปุ๊บเขาบีบแต่จังหวะเดียวครับผมเลยลากยา บีบเนี้ย ไปแล้ว เล่นกันไปครับผมสนุกแล้วก็เจอพี่ม่อนด้วยครับผมพี่ม่อนเอาปุ๋ยไปพี่ชายผมซีรีส์แดง กันชนหน้าปักหมุดยื่นนะครับตียื่นตียื่น ออกขวากันดีฝ่าแล้วพวกนี้เขาวิ่งไม่ไวมากแล้วก็เรามีความเร็วเราก็แซงไปครับผม นี่ก็จอดกินข้าวมาแล้วนะครับ ค่อยยังชั่ว เนี่ยแล้วพี่ก็เข้าอยู่ในโลกส่วนตัวไงพี่อัด ขากลับนี่รู้สึกว่าให้เคาะยางไปกี่รอบเอง แต่อย่างว่าแหละเด็กๆผมก็แบบนี้แหละเมื่อก่อนดูการ์ตูนบ้างอะไรบ้างบางทีก็นั่งรถดูจนเบื่อแล้วอะเห็นอะไรจนเบื่อแบบถ้ามาสองคนมาเนี้ยบางคนขับก็ไม่ค่อยได้คุยกันใช่ไหม ใช่ไหมอัดแต่ถ้ามีเพื่อนมาด้วยคนหนึ่งก็คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้กันไปมันก็แบบเป็นเพื่อนไปแต่ก็ดีครับเที่ยวนี้น้องมาด้วยก็ใช้น้องหน้าที่เด็กรถครับผมช่วยดูนั่นดูนี่ดูรถข้างซ้ายบ้างอะไรบ้างแล้วก็ช่วยเก็บหน้ารถนะครับเวลาจะกินอะไรก็บอกน้องน้องน้องพี่ขอกินหน่อยหยิบให้พี่หน่อยอะไรประมาณนี้ครับผม นึกถึงตัวเองตอนเด็กๆ feel เด็กๆเลย ตอนนี้ผมก็ยังไม่โตนะ <laughs> นี่ครับผมถ่ายรถหล่อให้ดูอีกคันหนึ่งวิกสเตอร์วิกสเตอร์ อย่ามาก๋วยเตี๋ยวเรียง เต็มเลยอ่ะนี่คันหนึ่งโอ้คันนี้สวยแต่คือต่ำๆแปลกนะรถหน้าต่ำๆนี่ เป็นทรงที่สวยนะไม่ว่าจะแต่งเลสหรือไม่เลสนะครับแต่ถ้าใส่สเกิร์ตหน้าแบบรถบรรทุกอะ ใส่สเกิร์ตหน้าเตี้ยๆต่ำๆนะครับคือมันก็ดูหล่อแล้วสวยแล้วอะจริงๆมันดูใหญ่อะมันดูแบบทรงแบบแต๊กๆไงไม่รู้พี่ชายผมอะเนี่ย ก็ไม่รู้จะได้เจอคุณพ่อสมคิดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าจะโทรหาโอเคครับผมเดี๋ยวโทรหาพ่อก่อนไม่แน่ใจว่าตอนนี้พ่อถึงไหนแล้วครับ ข้างหน้าจะออกไหม ถ้าจะออกผมอยากจะให้นะแต่ว่ารถหลังมาไวนะรถเก๋งอะ ตอนนี้อยู่สวีแล้วครับผมเมื่อกี้ว่าจะโทรหาพ่อคิดก็ โทรไปไม่รับสายครับน่าจะถึงบริษัทแล้วแหละน่าจะเอาโทรศัพท์ไว้หน้ารถหรือเปล่าแล้วก็ลงไปทำอะไรข้างล่างเติมน้ำมันนะครับน่าจะประมาณนั้น เฮ้ยเอานี่เจอรถ FC คันเมื่อกี้ครับที่สวนไป เอานี่มันผ้าใบคุ้นๆนะครับเนี่ยผมเห็นแต่ไกลเลยนะ ใครนะใครกันนะ ไอเอคาดหมวกด้วย น่าจะเคยเป็นรถตู้เย็นมาก่อนครับเนี่ย ใครเอ่ย3891อ๋อน่าจะเป็นรถ <laughs> ขอแกล้งหน่อย <laughs> บางคนเขาก็คงจะงงอะว่าใครอะแต่ถ้าใครจำผมได้ก็รู้ครับ เหมือนรอบนั้นนะบีบให้พี่ในบริษัทคนหนึ่งแล้วเขาก็งงว่าใครเพราะว่าผมมาจอดอยู่เทิงหน้าตอนนั้นเขาเลี้ยวเข้าบริษัทนะผมมาจอดอยู่ เลยเรียกปฐมพรมานะครับตอนนั้นเป็นรถตู้เย็นเขาก็มาจอดตามตูดเขาอยากจะรู้ว่าใครพอเบิดลงมาอ้าวอ้อนี่เอง เขาบอกไม่เจอกันนานเลยก็ทักทายกันไปครับผม ไปจะโทรหาพ่อคิดสักรอบครับไม่รู้ว่าพ่อคิดจะรับหรือเปล่านะ
อะไร
โทรหาเชื่อจะถ่ายคลิป คนดู
มาถ่ายรูปกัน
เห็นแล้วมีคนดูคิดถึงไง พ่อสมคิดไปไหนครับนี่มาถ่ายคนดูเห็น โบกมือบ๊ายบายกล้องหน่อย
เสียหน้ากำลังกินของกู
<laughs> เอ้ย พ่อเข้าเส้นละนอง
โอ้ย
พ่อเข้าเส้นละนองไปแล้วครับ
เอา กดรหัส
หา
กดรหัสหน้าจอล็อก
อ๋อ โทรศัพท์พ่อรวนอยู่อะช่วงนี้ โอเคขับรถไปก่อนได้ใกล้ถึงก็โทรมาเดี๋ยวลูกค่อยบอกทางอะไอ้ location มันแชร์ไปแล้วมันไม่ขึ้น นี่ อ๋อเข้าไปในเส้นระนองแล้วครับตอนนี้เรามาถึง ห้าแยกปฐมพรนะครับผมเห็นไหมมีป้ายไประนองพ่อเข้าไปแล้วทำไมตอนลูกวิ่งกุยไหมพ่อไม่มีงานกระเบื้องวันนี้ออกบ้างจะได้ไปด้วยกัน เซ็งเลย
แย่ดูหรอก
ฮะ
ว่าลองวันนี้ ทันหรือเปล่า
ลงวันนี้เหรอ ฐานลงวันนี้ฐานอยู่แล้ว นี่กี่โมงแล้ววะ นี่กี่โมงแล้ว
มี 11:04
11 โมงไปถึงนู่นก็อยู่ประมาณ บ่ายสอง ไปสองหน่อยๆฐานแต่ต้องถามว่าชุดที่ว่าไปลงอ่ะจะมีชุดก่อนหน้าที่ไปลงไหม มีรถอื่นด้วยหรือเปล่าหรือว่ามีแค่รถเราที่เขาไปลงท่านั้นถ้าลงท่านั้นมีแต่รถเรายังไงก็ไปทัน5 โมงอ่ะ5 โมงอ่ะตรงนั้นน่ะจะจบเวลามันจะไม่ลงแล้ว5 โมงอ่ะ
มันอยู่ที่ว่ามันจะลองต่อเนื่องหรือเปล่า
ลงเที่ยงก็ลง โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตคุยกับพ่อเรื่องงานก่อนครับเดี๋ยวบอกทางพ่อไปแพแรกที่ผมไปนะครับ โค้งเยอะด้วยพ่อตีโค้งอยู่ นานๆได้วิ่งละนองผ่านบ้านที ตื่นเต้นละสิ
ถ่ายรูปไปแล้วยังไม่ได้ลง story
ล่ะอีต้องมีลงตอรี่ด้วยเดี๋ยวนี้แหมวัยรุ่นใหญ่แล้วนะพ่ออะ
โอ้ย
อ่านมายืนมานั่งถ่ายพี่เดี๋ยว
story ลง แต่บอดปาก
ถ่ายไปเลยนะอะไรนะพ่อ
แต่บอดปาก
ใช่ เดี๋ยวลูกค่อยทำให้ทอดทิ้งไว้ลูกแหละร้อนไหนลงมาเดี๋ยวลูกค่อยเอาไปใส่
ไม่บอดละ
ไอ้ที่แต่ดังจัง
จอดลอยไม่ตอนทำไม้ บอดเนี่ยบอดลมมันลมถ้ามันจะ
ใช่ใช่ มันบอดมันเหมือนกับ ตัว
บอดที่ปากเลยไหม
เห็นไหม ใช่ใช่น่าจะเป็นที่ตัวสปริงข้างในอาจจะหลุดอีกก็ได้ ต้องถอดออกมาดู ขึ้นมาวันไหนก็บอกเลยลูกถอดมาเก็บลูกทำไว้ที่ลูกลงมาเมื่อเจอเมื่อไหร่ก็ค่อยเอาไปใส่
เพราะว่า มันอยู่ตรงนั้นน่ะร้อนจัดฟิล์มแตกไปแล้ว
น่าจะใช่น่าจะมีส่วน
เดี๋ยวเราต้องมารู้ว่าปากไหน
ใช่ เสียใจจังเลยโอ้โห พ่อน่าได้งานกับเพื่อนตอนลูกวิ่งปุ๋ยนะ แผลนั้นที่ไปอะเวลาไปปุ๊บเราจะต้องเลี้ยวขวาบนเทือกเห็นไหมที่มันมีโกดังขาวๆขวามืออะ พอวิ่งไปเสร็จปุ๊บเราก็จะขึ้นเทือกแล้วก็จะเจอท่าเรือใหญ่ๆอยู่ขวามือ ในสำนักงานท่าเรือแล้วก็วิ่งตรง ไปอีก วิ่งขึ้นเทือกไปวิ่งขึ้นเทือกไปจนไปถึงเทือกอยู่เทือกหนึ่ง มันจะเป็นเทือกอะไรตอนนั้นเดี๋ยว พอลงเทือกเสร็จปุ๊บลงเทือกมันจะมีแยกทางขวามือมันจะเป็นแยกคอนกรีตแต่มันจะไม่ใช่แยกตรงๆนะมันจะเป็นแบบแยกแบบเฉียงๆอ่ะ วันนี้รถคันเก่าพี่โอมเนี่ย อ๋อ นะ แล้วขากลับพ่อแวะบ้านมานะ
ว่าจะแวะอยู่ลงไม้ตัด พรุ่งนี้วันอาทิตย์
ขึ้นไม้หนา มาลิดอะ
ลงเลยเฮ้ยเฮ้ยนี่แบบว่าเนี้ย ไปนะ
เหมือนใครนะ โอเคครับผมไปแล้ว เดินทางมาถึง ใกล้ถึงพ่อตาหินช้างครับผม เชียงฝาแล้วก็เดินทาง ไม่ค่อยได้จอดไหนนะครับ เมื่อกี้จอดติดไฟแดงโอ้โหไฟแดง100 วิเลย เดี๋ยว มาถ่ายคลิปเล่นสักหน่อยครับผมระหว่างการเดินทาง นี่รถยังเลี่ยมเหมือนเดิมครับสรุปเที่ยวนี้เราไม่เจอฝนนะครับผมถือว่าฝนเป็นใจดีเลย เดี๋ยว พามาดูเด็กเคาะยางหน่อยหัดเคาะยาง เคาะดีแน่นๆเก่งข้อมือเวลาเคาะอ่ะ นี่เวลาเคาะแบบนี้เอาหน้าค้อนสัมผัสดอกยางให้เต็มใช่ไหมแล้วเคาะให้เก่งข้อมือแล้วก็เวลาเคาะ ดันมันไว้ดันข้อมือไว้นี่เข้าใจป่ะนี่มันจะดังออกอย่างนี้ดูนะ จับยาวๆก็ได้ นี่ เห็นไหม เนี่ยมีลมอ่ะเคาะข้างซ้ายยิ่งดอกแบนๆนะมันจะเคาะดัง ดอกหน้ามันแบนนะอ่ะ มือซ้ายดิ ดังไม่เป็นไรมือขวาก็ได้นี่ครับผม พา หัดทีละนิดทีละหน่อยหัดเคาะยางให้เป็นก่อนเอาซ้ายข้างขวาเคาะข้างขวา นี่มันเป็นดอกเยอะครับ ดอกเยอะจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่เพราะว่า เนื้อดอกมันยังมีอยู่มันไม่แบบมันเหมือนมันตีไม่แบบ ไม่ถึงข้างใน อ่ะอันเนี้ยเคาะยัง ไหนเคาะ นี่ เวลาเคาะไม่ใช่จับค้อนแบบนี้เวลาเคาะอ่ะ ไม่ใช่จับค้อนเมื่อกี้อาจจับค้อนแบบนี้ใช่ไหม แบบเวลาเนี่ยใช้นิ้วโป้งอะกดไว้หน่อยหนึ่งเวลาเคาะนี่ดูนะ เวลาเคาะแบบนี้ก็ได้แต่ว่าให้กดข้อมือไว้หน่อยเห็นไหมจะดังคนละแบบไม่ใช่ อันนี้ก็ได้แต่ว่าให้เกร็งข้อมือมันจะแน่นๆจะได้ยินเสียงชัดๆ อ่ะ ไปฝั่งนู้นบ้าง ตอนนี้เคาะหมดเลยนะ ก็ มีลมทุกล้อนะครับไม่มีรั่วมีซึมแต่ว่าผมอยากจะสอนน้อง ให้แบบ ให้เป็นนะครับนะไม่ดังไม่ดังเอาไหมเน่น พี่บอกว่าเวลาเคาะให้ทำค้อนยังไงก่อน นะ เวลาให้มันสัมผัสเต็มๆมันนี้เข้าใจป่ะนี่ไม่ใช่ทำแบบนี้ถ้ามาโดนพันเนี้ย สมมติว่าเคาะโดนไอ้หน้าเนี้ยโดนพันเนี้ย เห็นไหมมันก็ดังแต่มันจะดังอีกแบบเวลาเคาะให้หน้าตรงแบนๆเนี่ยมันสัมผัสดอกได้มากสุดดู เห็นไหม วันนี้ อ่ะ เคาะ อย่าให้มันโดนเฉียงๆนะให้มันโดนน้ำหน้ากันนะแรงๆวันนี้ดิ นี่ถ้าหนักข้างขวา มาตีตรงนี้มาเคาะอย่างนี้ เออ นั่นแหละ อ่ะอย่าเพิ่งมันอย่างนี้ มาตรงนี้ จะได้ง่ายๆตรงนี้ตีดังแน่นอน เอา ล้อไหนดังกว่ากัน เพราะว่าอะไร ล้อไหนดังกว่าเพราะอะไรล้อมันเหลือน้อยแล้วทุกคนเห็นไหมว่ามันแบนนี่มันเสียงจะไม่เหมือนกัน นี่เห็นไหม ยิ่งดอกเหลือน้อยไปเนี่ยจะยิ่งแบบดังมากแต่ว่าผมเคาะเนี่ย เดินทางปลอดภัยครับผมเคาะเนี่ยให้แบบรู้อย่างเดียวนะครับว่ามีลมแล้วก็พอนิ่มพออะไรพวกนี้แต่ไม่รู้หรอกไม่รู้ถึงขั้นที่ว่า ลมเหลือเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับพอจะรู้ว่าลมน้อย ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน นี่ครับผมพี่ออว่าไงมาเคาะฝั่งนี้ดิ ขนาดขวาหาที่พี่ตีง่าย อันนี้ดอกเยอะครับเพื่อเปลี่ยนมา ดอกเสร็จแล้วเส้นนั้นหนาๆทั้งนั้นเลยครับรถพ่อผม นี่ครับ ต้องเป็นเด็กเคาะยางก่อน เคาะด้วยเลย ตอนหน้านะครับ ผมดูมันรู้ก็หมดทุกดอกแล้วแหละเอ้ยรู้ก็หมดทุกดอกว่า ยิ่งรถหนักอะดูง่ายครับล้อไหนร่วนล้อไหนซึมอะเพราะว่าแก้มยางมันจะออกเยอะ แต่นี่พี่ให้เคาะอันนี้ไม่ใช่อะไรให้ทำแบบเป็นประจำ เพื่อพี่ผมอะจอดมา2 รอบ 3 รอบมันก็ไม่ลงรถทุกคนเพราะว่านั่งเล่นแต่โทรศัพท์หน้ารถไงมันสบายเกินจอดให้ไปเคาะยางบ้างจะได้เดินเล่นข้างล่างบ้าง เคาะเป็นยังทีนะ
เอาเป็นละ
ฮะ
เอาเป็นละ
เคาะยังไง ให้มันดังยังไง
ป้องป้อง
ไอ้ดังปังปังไหนพูดไปดิให้เคาะให้มันดังยังไง
ป้องป้อง
ปังปังเลยพี่วะไม่ธรรมดา เดี๋ยวรู้ไปทีเล็กทีน้อยครับน้องมันยังข้อมือไม่แข็งไงเคาะแบบนี้ไปก่อน ดีกว่าไม่ได้บอกอะไรเลย ก็เล่นๆกันไปครับผม ไปเดินทางกันต่อครับตอนนี้พ่อคิดก็เดินทาง เข้านองนะครับไม่แน่ใจยังไม่ถึงหรอกไอ้ที่ว่าเราจะต้องเลี้ยว เขามา ใกล้ถึงตูดผมถ้าผมออกไปนี่น่าเกลียดนะเนี่ย รอให้มันว่างจริงๆก่อนดีกว่าเข้าไป น่าจะอีกประมาณเกือบชั่วโมงครับ ที่พ่อจะถึงเลี้ยวบนอุโมงค์ ก็เข้าไปทางนั้นประมาณ10 กว่าโลได้นะครับ เดี๋ยวค่อยบอกพ่อพ่อจะไม่รู้ว่าแพมันอยู่ทางเข้ามันอยู่ตรงไหนไงเดี๋ยวต้องโทรบอกเดี๋ยวพ่อโทรมา โอเคครับไปเจอกันอีกทีที่บ้านดีกว่าทุกคนนี่ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมมาถ่ายเล่นๆเฉยๆอัด อัด อัด
อ่ะ
อัด
ว่า
เจอเด็กชักว่าวครับเจอเด็กชักว่าวครับเล่นว่าวลมดีจัดดึงใหญ่เลย เอาสักหน่อยเอาสักหน่อยเดี๋ยว
เอาเปิดกระจกได้ไหม
ฮะ
เปิดกระจกได้
เดี๋ยวแป๊บนึง
ทำอะไรวัยรุ่น
ชักว่าวมาแล้วเหรอ อะ ชักว่าวแล้วชักโชว์ดิชักโชว์ดิ มาดา โอเคแหม มันจะปวด
ปิดเลยนะ
ตักน้ำไปล้างมือครับ กำลังจะเข้าไปเติมมัน แกล้งน้องชายซะหน่อย สะดุ้งเลยเลย ตกใจเลยอุ้ย พี่อ้อยจะทำผมสิคะ ไปสักทีเถอะอีกหน่อยอีกหน่อยหน่อย อันนี้เบาๆพอเบาๆพอ
นี่
อย่าเพิ่งเอาไหมเอาไหม
เอาไหม
เอาไหมเอาไหมเอาไปคลิปพี่หน่อย
ฮะ
เอาไปคลิปพี่หน่อย
สำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณ ผู้ติดตามทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดู กันอะไรต่อ
เอามือจำได้แล้ว พี่ก็มาดูแล
ที่เข้ามาดูคลิปพวกผม สำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
นี่สวัสดีครับไอ้ลืมแล้วเปล่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเปล่า
สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่อง น้องอ้อ สายบรรทุก
มารู้ใส่บรรทุกนะครับ
ไอ้พ่อลูกสายบรรทุก
ก็ฝากติดตามน้องอัดคนนี้ด้วยนะครับ <laughs> มารถนะครับผม <laughs> มันก็ทำอะไรไม่มากนะครับ แต่ก็มาเที่ยวปิดเทอมทั้งทีครับดีกว่าอยู่บ้านใช่ไหม
ได้
ใช่ครับผมก็ โอเคครับทุกคนไม่มีอะไรแล้วครับผมเราจะกลับบ้านกันแล้วไปแล้วครับผมอย่างที่น้องว่าบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเลย บ๊ายบายจุบุจุบุนะจุบุจุบุ
จุบุ
จุบุจุบุเร็วจุบุจุบุ
จุบุ
<laughs> โคตรบังคับอ่ะ